คู่ต่อไปครับบ้านปิ่นอารีนาครับ
ตอนนี้ครับโอ้1-0ครับหนองเล็งไซเขาโดนบ้านโซ่นำไปก่อนนะฮะ จบเกมนะถือว่าทำผลงานได้ดีครับ <laughs> ตอนนี้ผม ประสานครับ คนส่งน้ำแข็งเรียบร้อยละ โรงน้ำแข็งแม่ใจนะต้องขอขอบคุณโรงน้ำแข็งแม่ใจครับนี่ เอาน้ำแข็งมาส่งให้เขาละนะ น้ำแข็งอยู่ในถังสีน้ำเงินตักได้เลยนะครับผม <laughs> สวัสดีครับ โอเคออกมาข้างนอกก่อนพวกเรา ฮะ ดีแล้วไป ดูแลน้องๆอ่ะดีแล้วไป โอเคพักก่อนพักก่อน อนุญาตดูแลสมาชิกกันนะฮะ น้ำแข็งอยู่ในถังสีน้ำเงินนะครับ
วันนี้ต้องดูนะครับว่าบ้านปิ่น
ตักเอาได้เลยนะครับผม
นี้ บ้านปิ่นอารีนา
ครับ
แต่ละคนนี่ความน่ารักนะครับความน่ารักความสดใส โอ้โหบ้านปิ่นอารีนา
สวัสดีครับ <laughs> น้ำแข็งถังสีน้ำเงินสามารถตักเอาได้เลยนะครับผม
โอ้มีโก้
ครับ <laughs> น้ำแข็งมาเรียบร้อยละครับ ตักเอาได้เลย โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูการแข่งขัน กู้ต่อไปนะฮะเดี๋ยวขอไปอู้กับเด็กๆสักหน่อยก่อนนะครับผม